ทำไมยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์มันทะเลาะกันทั่วโลกธาตุเลย เป็นเพราะอะไรมันไม่ใช่มนุษย์ทะเลาะกันอย่างเดียวนะเทวดาก็ทะเลาะกันยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรทะเลาะกันหมด พระเจ้าบอกเพราะทำสองอย่าง อิจฉาและมัจฉริยะอิจฉากับตนี จอมเทพก็ถามต่อแล้วอิจฉาและมัจฉริยะเกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก พอเรารักอะไร เราไม่รักอะไร เดี๋ยวอิจฉาตนีจะเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวจะทะเลาะเบาะแว้งกัน นั้นพระเจ้าจะบอกบัญญัติเหตุในการทะเลาะวิวาท เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหา มีการได้ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมา จับอกจับใจตระหนี่หวงกั้น เรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น คือการทะเลาะวิวาทกัน นะ ด่าว่ากันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นะทำร้ายกันโยทั้งฆ่ากันเข็นฆ่ากัน นั้นเหตุปัจจัยของการทะเลาะวิวาทเกิดอย่างนี้